สำหรับเพื่อนๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถบรรทุกนะครับ Hino นะครับ New FC 9J 175 แรงม้านะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเพื่อนๆเป็นเครื่องยนต์นะครับ175 แรงม้านะครับเป็นกระบะดำกึ่งเกษตรนะครับรถคันนี้นะครับยังไม่ได้จดทะเบียนนะครับเป็นป้ายแดงนะครับไม่ต้องการดำเรายกลงได้นะครับจะต่อยางใหม่ทั้งหมดนะครับผม เลขไมล์นะครับ
คำเตือน เต็นท์ JJ Auto Car 2 ขายรถบรรทุกเกรด A หากมีลูกค้าท่านใดสนใจรถบรรทุกเชิญมาชมรถและทดลองขับได้ณที่เต็นท์และเต็นท์เรายังมีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านถึงประตูหน้าบ้านกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับรถบรรทุกเกรด A นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังรบกวนช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเต็นท์ด้วยนะครับผมเมื่อกดแล้วนะครับ ขอเชิญไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับเชิญเลยครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับเป็น Hino นะครับ New FC นะครับ 9J นะครับ175 แรงม้านะครับดูนะครับเพื่อนตัวนี้ครับ Dominator นะครับ175 แรงม้านะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเพื่อนๆ ใหม่ล่าสุดนะครับ ครับผม ใหม่ล่าสุดนะครับรถคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ175 แรงม้านะครับ เป็นกระบะดำนะครับ ซึ่ง กระบะดำตัวนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยได้ซื้อมาเท่าไหร่นะครับเป็นกระบะดำเหมือนกึ่งเกษตรนะครับ พอดีเจ้าของรถเนี่ยเขานำไปต่อเป็น กระบะดำนะครับยาว7 เมตรนะครับ รถคันนี้นะครับยังไม่ได้จดทะเบียนนะครับเป็นป้ายแดงนะครับวิ่งมา 3,000 กว่ากิโลนะครับเพื่อนๆดูได้เลยครับ 3,000 กว่ากิโลนะครับ ลูกค้าที่ชอบรถคันนี้นะครับไม่ต้องการดำเรายกลงได้นะครับจะต่อเป็นกระบะธรรมดาก็ได้นะครับผมหรือจะติดตั้งเครนก็ได้นะครับผมเราสามารถทำให้กับลูกค้าทุกท่านได้ทั้งหมดนะครับผม
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ดูสภาพนะครับยางใหม่ทั้งหมดนะครับผมยังไม่เคยผ่านการใช้งานมาหนักหนาสาหัสนะครับผม นะครับ สวยๆใสๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์กันครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ 3,000 กว่ากิโลนะครับ 3,000 กว่ากิโลนะครับ
Whoa, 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 hey, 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 hey.
เลขตัวรถเลขคัสซีตัวรถนะครับ สภาพภายในห้องโดยสารนะครับของรถคันนี้นะครับ สภาพสวยงามมากๆนะครับใช้งานมาน้อยด้วยนะครับ 3,000 กว่ากิโลนะครับผม ถุงลมนิรภัยนะครับ เลขไมล์นะครับ 35,000 เลขไมล์นะครับ 35,000 เลขไมล์นะครับวิ่ง 3,000 กว่ากิโลคันนี้นะครับ เป็นชุดจดป้ายแดงนะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถบรรทุกนะครับ Hino นะครับ NEW FC 9J 175 แรงม้านะครับกระบะบรรทุกยกได้นะครับหรือกระบะดำนะครับเกษตรนะครับความยาว 7 เมตรรถวิ่ง 3,000 กว่ากิโลคันนี้นะครับป้ายแดงนะครับ ยังไม่ได้จดทะเบียนนะครับใครสนใจนะครับราคาที่ทางเต็นท์ตั้งไว้นะครับ1,350,000 บาทนะครับสนใจสามารถโทรมาติดต่อและสอบถามได้ที่เบอร์โทร 089-9192600 นะครับผม และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
ทำไมต้องมาซื้อรถบรรทุกที่เต็นท์ JJ Autocar 2 เต็นท์เราขายรถบรรทุกมือ 2 เกรด A ปีใหม่ๆดอกเบี้ยถูกๆเรามีบริการจัดส่งรถบรรทุกฟรีถึงหน้าบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเต็นท์เรานำรถบรรทุกเข้าศูนย์บริการตรวจเช็คก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าทุกคันนะครับเรารับประกันหลังการขายเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศนะครับสามารถเข้าชมรถบรรทุกช่องทางออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะครับ